สวัสดีครับ ผมชินบุตรชนะพันธ์ที่ปรึกษาการขายจากบริษัทสยามนิสสันจังหวัดเลยนะครับ สาขาสำนักงานใหญ่ วันนี้เราจะออกมาเตือนภัยสำหรับ ลูกค้าที่ใช้งานรถกระบะนะครับ ถึงแม้ตอนนี้ โจรการโจรกรรมไม่สามารถขโมยรถได้ แต่ว่า รูปแบบของการขโมยก็เกิดขึ้นในหลาย ๆ รูปแบบ ซึ่งผมเชื่อว่า สำหรับเจ้าของรถไม่มีใครอยากสูญเสียแน่นอน ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะให้ดูข่าวนี้ก่อนนะครับ
ไขควงแค่อันเดียว ไปงัดท้ายรถกระบะ แล้วก็ไขเอาไฟท้ายเขาออกไปขายนี่มาเลยมีไขควงอันเดียวเท่านั้นแหละครับ
โอ้นี่ ครับ
แล้วก็ก้มๆด้อมๆมองๆไขไขไขงัดงัดแงะแงะแงะ
อืม
เรื่องราวมันโป๊ะแตกมากคุณผู้ชม เดี๋ยวดูพฤติกรรมของนายคนนี้นะฮะรูปร่างท้วมๆหน่อยครับ แล้วก็ขโมยไฟท้ายไปไม่ถึง สาม นาที ถอดไฟท้ายกระบะไม่ได้นี่ก็ต้องเปิดท้ายใช่ไหม
โอ
พอเปิด้ท้ายไปแล้วก็สามารถเอาไฟไปได้ทั้งชุดอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยแล้วใส่กระสอบไป
ครับผมปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น วันนี้เราจะมาบอกวิธีการป้องกันการโจรกรรมจากไฟท้ายนะครับ ซึ่งในหลาย ๆ ค่ายตอนนี้ลูกค้าที่ซื้อรถเข้าไปแล้วต้องมาติดอุปกรณ์เพิ่ม ซึ่งจะทำให้ทั้งเสียเงินทั้งเสียเวลา แต่ข้อดีของนิสสันในตอนนี้ครับ เราจะมีตัวล็อกไว้ให้ ลูกค้าเพียงแค่ถอดกุญแจนี้ออกมานะครับ แล้วก็ ปลดล็อกอย่างนี้ ซึ่งวิธีการถอด ไฟท้าย อันนี้เราจะไม่บอกวิธีการ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เขาจะขโมยได้ก็ต่อเมื่อเขาเปิดฝาท้ายได้ อันนี้จะหมดปัญหาไปสำหรับลูกค้าที่ใช้นิสสัน อย่าลืมนะครับ ลงจากรถทุกครั้งล็อกฝาท้ายด้วยนะครับ เพื่อรักษาทรัพย์สินของตัวลูกค้าเอง ขอบคุณมากครับ